ลมแรงนะครับ อีสานบ้านเรา ยามนี้ วันที่ 8 กุมภาครับวันเลือกตั้งพอดีเลย นะ ควายอุ้ยทำไมผอมจัง ฟางก็มีเยอะนะในทุ่งนาแต่เขาไม่กินนะก็กินหญ้านะเขาเล็มหญ้า หญ้าอ่อน ฝูงวัวฝูงควายนะครับ ขอบถนนก็กว้างนะแต่ผมก็ขับกลางถนนนี่แหละ <laughs> นี่เลย ควายบ้านเราปล่อยเลี้ยงปล่อยเลยนะแถวเนี้ยถ้าไปกินของคนอื่นก็ซวยนั่นน่ะ แต่ทุ่งกว้างๆอย่างนี้เขาก็ไม่ปลูกอะไรนะแห้งๆอย่างนี้ เขาไม่ให้ บ้าน มีบ้าน ของเขา สูบน้ำจับปลานะ หญ้ามันเป็นไทยไม่เลยยาก แล้วจะมีคนเผาอยู่นะเนี่ยห้ามเผานะเนี่ยตอนนี้ถ้าใครเผาเนี่ยจับได้ก็ไม่ให้ เงินช่วยเหลือนะทุกคน เนี่ยนกทุกคนนกนกนก เมื่อกี้เอาไว้จะมาถ่ายตอนนกตรงนี้แหละ เนี่ยจะถ่ายนกให้ทุกคนดูนะก็สูบปลาเนี่ยนกกระสานกกระยาง เนี่ยบินว่อนๆเลยอ่ะ หนีคนเนาะ เนี่ยมันไม่กลัวคนหรอกเอ็ดถ้าเป็นนกปากห่างเนี่ยมันไม่กลัวคนนะ ถ้าเป็นนกกระสาเนี่ยมันจะ ขาวๆนะมันจะกลัวคนเนาะ มันจะบินนะ บินหนี แต่นกพวกนี้จะมึนหน่อยเนี่ยนกกระสาไอ้นกไอ้ไรนกปากห่างนะ <laughs> มันจะมึนๆหน่อยนะนกชนิดเนี้ย บรรยากาศบ้านเราเนาะ ความอุดมสมบูรณ์ก็ยังพอได้อยู่นะเวลามีน้ำหน่อย โอ้ย มันจะซูมเนี่ยให้หน่อยไง เข้าสู่ปลาฮะเนี่ยนกเนี่ยไม่กลัวนะเหมือนเวลามันโฉบบินเหมือนอีแร้งเลยนะ กล้องไม่ชัดเลยไม่โฟกัสเลยกล้อง3ตัวร้อยไอ้นี่แหละ นี่ ธรรมชาติสุดๆเลย นู่นไอ้นกสีขาวๆเนี่ย <laughs> นกกระสาเนี่ย บินไปไกลเลยครับไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไอ้ตัวนี้มันคือมึน <laughs> นกมึน นกที่นี่นี่มึน ไม่ได้กลัวอะไรง่ายๆนะเหมือนเป็ดเลยเป็ดเหมือนไก่ ตรงไหนแบบว่าตรงไหนที่มีรถไถแบบไถนาเนี่ยมัน เดินกินแบบสบายใจเหมือนเป็ดเหมือนไก่เลยอ่ะ เดินหาจิตมันนอนแมลงนะมันมีแบบทุ่งนามันมีเยอะเนาะสัตว์ปีกสัตว์อะไรตั๊กตงตั๊กแตนเพลี้ยหนอนต่างๆเนาะ จิ้งหรีดเอยแมกกะชอนเอยเนี่ยพวกนี้มันมีเยอะในทุ่งนานะ กบเขียดอ่ะรู้มันถึงมีนะปกติเนี่ยเมื่อสมัยก่อนมันไม่เคยมีเลยนะ นกพวกนี้นะ นกพวกนี้มันไม่เคยมาอยู่พื้นที่อีสานบ้านเราเลยนะ จะเคยเห็นก็แถวอยุธยานี่แหละ <laughs> ภาคกลางเลยที่มาอยู่ภาคกลางเนาะอยุธยาอ่างทองสระบุรีสิงห์บุรี ชัยนาท ปทุมธานีนนทบุรีเนาะตามที่เคยเห็นนะ แต่จะเห็นสมัยก่อนก็จะเห็นพวกนกสีขาวๆนี่แหละนกกระสานกกระยางเนี่ยนกกระสาเนี่ย หากินอยู่ ต้นสะแบงต้นสะแบก มันติดดอกร่วงหมดแล้วนะเดี๋ยวมันสักพักมันก็จะมีดอกแดงๆเนาะ มันจะมีลูกมันอะสีแดงๆอะ ผลแดงๆอะ เนี่ย กินมันจะอร่อยเหมือนเป็ดเหมือนไก่ไหมเนี่ยนกชนิดนี้น่าจะขาวเนาะดูแล้วเหมือนคล้ายๆนกพิราบอะ นกพิราบบางประเทศเขากินนะ แต่บ้านเราบอก คนบ้านเราไม่กินอ่ะสมัยก่อนยังไม่มีแบบกฎหมายห่วงห้ามแบบพวกสัตว์ป่านะ นกพิราบมันมาแบบไม่มีใครสนใจกินหรอกเขาลองกินมาแล้วมันไม่อร่อยอ่ะ นกพิราบเขาว่ามันขาวเนาะ มันไม่อร่อยถ้าเป็นนกเขาจะอร่อยเนื้อแน่นหอมนะนกเขา เคยกินสมัยเด็กๆอ่ะ ขออภัย ทุกคนต้นตาลเนี่ยโคนต้นตาลนะสมัยเมื่อก่อนก็ปลูกแบบนี้นะยังไม่ได้ทำถนนเนาะต้นตาลเรียงรายเลยหนาตึบเลยนะ เนี่ยก็ปลูกไว้เนี่ยก็เขต บ้านในสุรินทร์เนาะ เขตสุรินทร์นั่นแหละ มันก็เตียวต่อเนื่องกัน ปรางกู่เนาะเขาปลูกถึงตู้นถึงนี่แหละเนี่ยเขตเนี่ยเขาปลูกต้นตาลไว้ ปลูกต้นตาลนะใหญ่แล้วนะ ทีนี้เขาทำถนนมาก็ขุดทิ้งหมดเลย <laughs> ต้นตาลนะ เหมือนเขตปรางกู่เขาจะปลูกต้นตาลตามถนนนะอันนี้ถ้าปลูกใหม่ก็ได้นะแต่ฝั่งที่ไม่มีสายไฟเนาะ ฝั่งไหนไม่มีสายไฟฟ้าก็ปลูกได้อะ อันนี้สายไฟเขาต่อแบบ เดินเข้านาเข้าอะไรเนาะใครมีนาอยู่ก็เดินนะตามถนน แต่ไม่ใช่สายไฟแรงสูงเนาะ ถนนเส้นนี้ก็ปรางกู สังขะนะฮะ สุรินทร์ กับศรีสะเกษเชื่อมกันนะเขตนี้แหละตรงผมยืนอยู่นี่แหละเชื่อมกันเลยเนี่ย <coughs> เขตต่อแดนเลยแหละต่อแดนที่ผมถ่ายคลิปมาเนี่ย เขตแดนเนี่ยปรางกู กับสังไอศรีนรงค์ตอนนี้เป็นศรีนรงค์นะ ปรางกูเมื่อก่อนเป็นสังขะ ศรีนรงค์กับปรางกูเชื่อมกัน ใครเนาะมาเผานาหน้าเนี่ยก็จะได้ตังค์ไหมเนี่ยเขาสั่งห้ามนะเนี่ยก็ที่จริงเขาบอกว่า เขาจับเนาะเขาจับ ตอนนี้เขาแบบว่าเขาไม่ได้นี่อย่างเดียวเนาะเขาจับด้วยเนาะ อาจจะไม่ได้เผาอาจจะมีแบบ มันได้อุบัติเหตุ <laughs> อุบัติเหตุ เขารู้ตอนนี้เขาแบบ ถ้าใครเผาเนี่ยเขาไม่ให้เงินเนาะช่วยเหลือเนาะก็จะไม่ให้เงินช่วยเหลือ หรือก็ปรับด้วยไม่รู้นะ ตอนเนี้ย ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่ได้ ไอ้นี่มันนะมันก็ยังอยู่นะนกนะ มันก็ยังอยู่หากินของมันนะทีนี้ก็จะขับรถไปแล้วล่ะ โอ้รถมันดับเฉยๆ <laughs> จริงๆยังติดอยู่นะครับ ยังติดอยู่นะ ผมเลือกตั้งไปแล้วนะครับเลือกตั้งไปแล้วอันนี้ขับรถย้อนสอนนะเนี่ยเพื่อมาถ่ายคลิปตรงฝั่งนี้นะครับ เขาสูบปลาเนี่ยยังไม่แห้งเนี่ย เขาสูบยังไม่แห้งเลย นกมารอกินแล้ว ขายลอตเตอรี่ด้วยนะครับขายลอตเตอรี่ยังไม่มีแผงด้วยนะครับ ขายยังไม่ได้เลยขึ้นไปหมู่บ้านนี้ <laughs> ขายอยู่หมู่บ้านนี้ก็ได้ สระยังไม่ได้สูบนะครับเนี่ยปลายังอยู่เยอะ บัวแดง ที่เขานี่แล้วเขาก็ไถแล้วไถทุ่งนาแล้ว แต่บ้านเราจะไถทุ่งไว้เร็วนะไถดินนะ หน้าดินนะ บางเจ้าเขาก็เผานะบางเจ้าก็ไม่เผา เขาแบบอะไรอะไรก็ปิดปกติก็เลยปิดไว้ เอาที่ยังไม่ออกหมายถึงห้ามไปจุดก่อน อันนี้นี่จุดที่หลังนะที่ผมเห็นเนี่ย ตอนนี้ไม่มีใครกล้ากันเท่าไหร่ ก็ปลูกดอกอัญชันนะ เก็บขายเนี่ยมันก็ยังมีดอกแต่ไม่ได้รดน้ำ ชนบทอีสานใต้ป้ายศรีสะเกษสุรินทร์เชื่อมกัน ดินแดนปราสาทของ ไม่ไกลจากชายแดนกัมพูชาเท่าไรหรอกครับ50 กิโล อยากไปเที่ยวตะเวนเที่ยวเขตติดชายแดนเนี่ยแต่ตอนนี้ระแวงระวังเนาะระวัง เมื่อคืนฝันว่าโอ้ยเลือกตั้งเขมรยิงปืนไอ้เขมรน่ะเปิดสงครามใส่เราเปิด ยิงปืนมาใส่ฝั่งเรา ฝันได้ไงว่าวันเลือกตั้งเขมร เพราะฝันอย่างเงี้ยมันไม่เปิดใส่หรอกเชื่อ ฝันว่าวันเลือกตั้งเขมรโอ้ยมายิงปืนใส่บ้านเราเฉยเลย เพื่อทำลายการเลือกตั้งฝันว่าอย่างนี้แสดงว่าฝันดีเขมรมันไม่เปิดใส่ ถนนเส้นนี้ก็สุรินทร์นะฝั่งสุรินทร์เขาทำดีมากเนี่ยตอนนี้เส้นนี้เขาขยายอย่างนี้เลยตลอดแนวจากสังขะมา ปรางกู่เนี่ยแล้วเขาขยายมาแบบเลนให้กว้าง รถวิ่งได้สบาย แบบมอเตอร์ไซค์เราเนี่ย วิ่งมันนอกๆอย่างนี้ปลอดภัย <laughs> ที่จริงนี่เลนกว้างๆอย่างนี้ก็ให้รถไว้นี่เนาะไว้จอดในนี้ เวลาเกิดอันนั้นนี่นั่นก็ได้จอดขอบทางพัก เนี่ยก็หมดแล้วนะ ใกล้เข้าหมู่บ้านแล้วเขาก็จะไม่ได้ทำกว้างเนี่ยก็แคบตรงลงเข้าไปเขาแคบเข้าไป เอาละครับคลิปชมอีสานใต้ป้ายชนบทบ้านเราวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยางตรงนี้ยัง ไม่ผลิใบเท่าไหร่เนาะ บางเจ้าผลิใบหมดแล้ว ชนบทอีสานใต้ป้ายศรีสะเกษฝั่งเราสุปรางกู่นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ